เคสกรณีพิเศษสำหรับคันนี้ค่ะ ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปกติร้านขวัญมอเตอร์ซาวเราปิดหนึ่งทุ่มเนาะ แต่เคสนี้เนี่ยค่ะ คือสำคัญจริงๆก็คือว่าเคสเร่งด่วน
มีพิเศษเร่งด่วน
เดี๋ยวพี่เขาจะเดินทางไปอุดรธานีต่อเลย แล้วก็จะเป็นลูกค้าเก่าที่ดูแลกันมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็รถกี่คัน กี่คันก็มาให้ขวัญมอเตอร์ซาวดูแลให้ แล้ววันนี้ค่ะมาติดตั้งตัวร้อยวัตต์จบเลย ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ กับคันนี้รถพี่เฮงของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอก โอเคค่ะพี่
ยอดครับ
อ่าระหว่างรอพี่ขวัญเอาไขควงนะคะ ตั้งไฟเราให้ชมความสวยงามของคันนี้ซะก่อนระบบไฟจัดเต็มจากร้านขวัญนะคะ นี่จะเป็นตั้งแต่รุ่นแรก ๆเลยนะคะ เป็นไฟโลโก้ไฟหรี่เลี้ยวในโคมนะคะ ไฟหรี่กระจกนะ ไฟโลโก้ท้ายคำว่า Forza สามห้าศูนย์นะ
โอ้ยังไม่ต้องตั้งเลยอ่ะ
ไฟหรี่ท้าย ไฟใต้ท้อง โอ้โห คันนี้เขาเน้นสีฟ้าค่ะ แล้วเขาชอบเดินทางกลางคืน นี่เบรกกระพริบซิ่งด้วยนะคะ
เบรกซิ่ง
วิบวับวิบวับมากเลย อันนี้ระหว่างรอ พี่ขวัญเขาตั้งไฟเราก็ชมความสวยงามของคันนี้ไปก่อน คันนี้สวยจริงๆค่ะ เจอที่ไหนทักได้ค่ะ พี่เฮงของเรานะคะ นี่ พี่เฮงเขาชอบเดินทางกลางคืนค่ะ เพราะว่าเขาบอกกลางวันร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาต้องกลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เดินทางต่อเลยที่อุดรธานีนะคะ โอ้โห สุดจริงๆก็เลยต้องบอกเลยค่ะว่ากรณีที่รีวิวดึกอย่างนี้ต้องเป็นเคส by เคสนะ อย่างคันนี้เนี่ยเขาเร่งด่วนจริงๆค่ะ ก็เลยจำเป็นค่ะ ที่จะต้องติดตั้งให้เขานะคะ ประมาณนี้เลย พี่ขวัญตั้งไฟตัวร้อยวัตต์เห็นไหม ความคมชัดของเส้นเขาเนี่ย จริงๆคันนี้เนี่ยติดตั้งดวงเล็กตั้งแต่ปี สองพันเท่าไหร่นะพี่ สองพันสิบแปดใช่ไหม
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด ห้าปีแล้วครับ
อ่า ห้าปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้เลิกยามงามดี พี่เฮงบอกอะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอัพเป็นร้อยวัตต์ไปเลยพี่ขวัญนะคะโหยเป็นไงล่ะ
เป็นไงห้าสิบข้างล่างนี่ drop ไปเลยนะ
คันนี้นะ สวยมากเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ขวัญเขาตั้งไฟเรียบร้อยก่อนนะคะ
ห้าสิบข้างล่างนี่ drop ไปเลยดู ห้าสิบไปเลยไม่ได้
อ่า สเต็ปไฟพี่เฮงจะงงไหม
ให้พี่เลี้ยงจัดการเลย
อ่าเฮงจะงงไหมแล้วไฟไฟจะมีสามลำแสงเนาะอ่า
ไม่งงครับ
อ่า
เปิดสีขาวอยู่พี่เดินทางปุ๊บมีรถเบียดมาตัดหน้ามาช่วงกับรถ พี่สามารถกดพักไฟสูงขอทางได้เลยค่ะ
ปึ้ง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 เลย
นี่ ระบบไฟจะขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองนะคะ แบบนี้เลยนะอ่าสีเหลืองคือไฟสูง
งงงงนี่สีเหลืองไว้สูงนี่เป็นไง
อ่า สีเหลืองคือไฟสูงเน้นย้ำใช้กลางวันทำความเร็วนะ ประมาณนี้เลยพักไฟได้เหมือนกัน
นี่ห้าสิบตัวเก่านะเมื่อก่อนนี่ถือว่าเด็ดสุดแล้วนะ
ข้าง อ่า
พอเจอตอนนี้ร้อยวัตต์มาไปกันใหญ่เลยทีนี้
ใช่นะคะ คือติดไปดึงไปเลยสี่ดวงค่ะ
เพราะเหลืองเหลืองเหลืองพี่จะตัดขึ้นมาไง
อ๋อเหลืองนี่มันก็ตัดขึ้นเนี่ย
อ่า ใช่ใช่เหลืองเหลืองอันเนี้ย
เอ้ย
เนี่ยใช่หมดเลยครับพอพักไปปุ๊บมันเลยเหลืองเป็นเหลืองสี่ดวงเหลืองสี่ดวงเลย
อ๋อหมดเลย อ่า
ใช่อ่ะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์กำลังลังเลหัวใจอยู่อ่ะ
พี่นำทางใช่ไหมพี่เปิด
พี่เฮงขาขอ ความรู้สึกหน่อยที่มาติดตั้งร้านไฟสปอร์ตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์
ห้าปีแล้วครับ
อ่า
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับผม สุดยอดครับ พี่ขวัญมอเตอร์ซาวด์ครับผม
<laughs> โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะคะอ่าฝากทักทายคันนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดเจอคันนี้นะคะ จบจบไปเลยทักทายได้เลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ลองได้เลยพี่ ลองขี่แล้วก็ค่อยกลับรถมาก็ได้ค่ะ
ได้พี่ไม่ไง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย สว่างกลับไปเลย